สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมบรรยากาศ การทำงานของเราหน่อยนะครับในแปลงสาธิตที่2ในแปลงสาธิตที่2นะครับ เดี๋ยวเราเพื่อนสมาชิกมาดูกันนิดนึงนะมาดูกันนิดนึง เดี๋ยวรอนะครับ ที่นี่นะครับสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันไม้นะครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนิดหนึ่งวันนี้นะครับในแปลงนี้คือแปลงสาธิตที่2นะครับแปลงสาธิตที่2ก็ ต้องบอกว่าใกล้จะเข้าหน้าแล้งแล้ว ใกล้จะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ นำ กระสอบมานะครับมาคลุมโคนไว้นะครับเก็บความชื้นแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำ รักษาความชื้นให้เขานะครับ ก็ เดี๋ยวทำให้ดูทำยังไง ตอนนี้ก็ปูไปเยอะแล้วนะครับในแปลงสาธิตที่2ตรงนี้ เบื้องต้นนะครับใคร อยากใช้เหมือนเรานะอยากใช้เหมือนเราผมบอกได้เลยครับ สั่งซื้อได้นะ สั่งซื้อได้นะครับเพราะว่าเราสั่งซื้อมาใช้ก็เดี๋ยว สั่งซื้อมาขายได้นะครับอย่างนี้เก็บความชื้น เพื่อรองรับนะครับตอนนี้กำลังเริ่มคุมไปในแปลง สาธิต ที่2นะครับสาธิตที่2เพื่อเก็บความชื้นให้กับต้นพันธุ์ทุเรียนแล้วก็ ควบคุมระบบ หญ้าท่วมอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็จะง่ายขึ้นนะครับ ให้ดูกันแบบนี้ ทุกคนอาจจะเอ้ยทำอะไรเนี่ยนะก็อันนี้เป็น เทคนิคสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเทคนิคสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เดี๋ยวทำให้ดูนะ สวยๆแบบนี้แหละนะสวยๆแบบนี้แหละเราคุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราคุมเรียบร้อยแล้ว จะพูดอีกครั้งหนึ่งเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ตอนนี้อยู่ในแปลงสาธิต ที่2นะครับ กับบรรยากาศตอนนี้ถ้าทุกท่านรู้อยู่แล้วในเราเป็นคนไทยก็จะรู้ว่าถ้าออกพรรษา นะครับมันก็จะเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะ เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วตอนนี้ทางเราลุงหมูต้นไม้เราก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับ คุมโคนเก็บความชื้นเดี๋ยวตอนที่รดน้ำเหวี่ยงเนี่ย รดน้ำเหวี่ยงเนี่ย ตัวนี้มันก็จะอมน้ำเก็บน้ำรักษาความชื้นนะครับหญ้ามันก็จะไม่ขึ้นนะ ทางนู้นปูนต้นไล่ยาวมาแล้วนะครับตรงนี้ประมาณสัก300กว่าต้น ได้ไหม300กว่าไม่ดีครับมันต้นคู่ประมาณ600กว่าต้นนะครับ ตรงนี้ ก็ทำให้ทุกท่านดูนะครับ เผื่อใครสนใจ จะลองทำดูบ้างนะทำให้ดู อันนี้มาอัปเดตกันให้ดูนะครับกับกิจกรรมการทำงานตอนนี้ส่วนแปลงสาธิต3ก็มีการเดินท่อน้ำเพิ่มนะครับเรา เอาต้นไม้ไปปลูกเพิ่ม ตรงนี้ผมอยู่ในแปลงสาธิตที่2 แล้วเดี๋ยวข้ามไปที่ข้ามป่ายางเนี่ยลงไปนะครับจะเป็นแปลงสาธิตที่4ประมาณ20ไร่ ชุดนี้นี่เรา เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินท่อให้เสร็จตอนนี้ทีมงานเดินท่อยัง ติดฝนอยู่ครับเลยยังไม่เดินนี่ผมให้ดู หลบท่อน้ำนิดนึงหลบท่อน้ำนิดนึงนะครับที่เราเดินข้ามมา นี่นะครับยาวประมาณกิโลเนี่ย ก็จะเดินปังปั๊มตรงนู้นแล้วก็ยาวไปเนี่ยครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ้อมไป แล้วไปเข้าแปลงนู้นนะครับ ก็ระยะทางประมาณท่อน้ำอยู่ที่ประมาณ6กิโลประมาณ1กิโล ประมาณ1กิโลนะครับ ที่ตรงนิ้วผมนี่นะครับเป็นท่อเมน6นิ้ว ท่อเมน6นิ้วนะครับเราเลือกใช้ท่อเมน6นิ้วเพราะว่า ถ้าประเมินทางเทคนิค การคำนวณนะครับ ท่อเมน6นิ้ว ค่าลอสจะเป็น ค่าสูญเสียทางในเส้นท่อจะเป็น0นะครับ ถ้าคุณไปเล่น5นิ้ว4นิ้ว3นิ้วอะไรพวกนี้จะมีค่าสูญเสียทางเส้นท่อยังมีอยู่แต่ถ้า6นิ้วขึ้นไป มันจะไม่มีค่าสูญเสียนะครับ มันจะไม่มีแรงฝืดในเส้นท่อนะครับ ก็เดิน6นิ้วไปแบบนี้ปุ๊บก็คำนวณน้ำก็ออกตามเต็มเพราะเดี๋ยวปั๊มตัวใหม่ที่เดินกำลังสั่งผลิตอยู่เป็นปั๊มที่ระดับน้ำอยู่ที่150คิวต่อชั่วโมงนะครับเพื่อ support แปลงนี้ด้วยแล้ว6แปลงใหม่ด้วย แต่บรรยากาศตรงนี้ที่ผมอัปเดตทุกท่านดูนะครับ ก็จะมีการคุมโคลนแบบนี้ ของจริงแหละนะเพราะว่านี่คือไลฟ์สดทำให้ดูนะครับเพื่อนสมาชิก100 กว่าท่านที่ ยังปลูกต้นทุเรียนแล้วก็อยากจะเตรียมความพร้อมนะ ในช่วงหน้าแล้งว่าจะบริหารจัดการยังไงดีนะครับบริหารจัดการยังไงดีที่จะให้เราสามารถ รดน้ำต้นทุเรียนแล้ว มันไม่คายน้ำเยอะนะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะนี่ตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณปีนึงแล้วนะครับปีนึงละ ที่ทุกท่านเห็นเหมือนทรงกระโดงแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมพูดได้เลยครับว่ามันเป็นกิ่งข้างนะ มันเป็นกิ่งข้างที่หมุนเข้ากระโดงแล้วนี่คุณดูสวยแค่ไหน และข้อดีของกิ่งข้างนะครับมันก็จะเป็นทุเรียนที่มีทรงพุ่มกว้าง ทรงพุ่มกว้างอันนี้คือกิ่งข้างนะเข้ากระโดงหมดแล้วนะครับ เนี่ยหลายๆต้นเนี่ยนะครับเข้ากระโดงหมดแล้วเห็นไหม เข้ากระโดงหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็หมุนแล้วเห็นไหมนี่ก็หมุนละ อันนั้นก็หมุนละ อันนี้ไม่ใช่กระโดงแปลงนี้ไม่ใช่กระโดงนะครับไม่ใช่ทรงกระโดงแปลงนี้คือทรงกิ่งข้าง แปลงนี้คือทรงกิ่งข้างนะครับ นี่คือบรรยากาศของจริงนี่ให้ดูคมโคนเรียบร้อย สวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ป้าตุ้ยกันนิดนึงนี่เห็นไหมเป็นกิ่งข้างเห็นไหม แล้วก็บิดตัวขึ้นเป็นกระโดงอย่างนี้นะครับ เราถึงแนะนำเพื่อนสมาชิกหลายท่านว่ากิ่งข้างได้ครับมันเป็นกระโดงหมด แล้วก็ข้อดีคือออกลูกง่ายนี่คุมโคนเรียบร้อยคุมโคนเรียบร้อยเห็นไหม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ป้าตุ้ยนิดนึงครับกับเทคนิคนี้นะครับ ผมว่าทุกคนก็อาจจะไม่เคยเห็นด้วยนะใช้กระสอบมาคลุมนะครับ ใครสนใจ อยากจะซื้อนะครับก็สั่งซื้อกับเราได้นะผมพูดเลย เดี๋ยวเราจะมาขายให้กระสอบแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาขายให้ก็สั่งมาทาง LINE ได้นะครับเดี๋ยว ผมจะบอกน้องๆผมอีกทีหนึ่งว่าราคาเท่าไหร่นะ อัปเดตนิดนึงนะทุกท่านนะครับ พามาดูกัน เดี๋ยวเดินไปสัมภาษณ์ป้าตุ้ยนิดนึงนะ โลโก้นะครับ โอเค ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าคนสนใจอยากจะซื้อก็บอกว่าเลยนะครับหลังกล้องผมบอกแล้วมัดละ400อย่างเนี้ยเราขายมัดละ400มัดหนึ่งมี10ผืนสัมภาษณ์ป้าตุ้ยหน่อยครับกับเทคนิคนี้ พูดดังๆหน่อย คุมโคนรองรับหน้าแล้ง
เก็บความชื้นไง
ยังไงครับ
ประหยัดน้ำ
เปิดน้ำ
เพราะน้ำพวกเราต่อไปมันก็ลำบากไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเราอยากสบายใจเราก็ต้องเก็บความชื้นหน่อยเนาะ
ครับ
ถ้าใช้ฟางฟางก็ไม่กี่วันก็ผุก็เปื่อยอีก ตัวนี้คิดว่ามันจะอยู่ได้นานกว่าฟาง
ครับ
แล้วก็ป้องกันหญ้าได้ระดับหนึ่งเดือนถึง2 เดือน
ครับ
หญ้าจะขึ้นอีกฟางอ่ะอาทิตย์เดียวมันก็ขึ้นแล้ว
ครับ
สนใจก็ติดตาม
ติดตามดู
ค่ะ
เราใช้
ค่ะ
หรือถ้าอยากจะซื้อนะ
ตอนนี้ต้องเตรียมทำละ เพราะฝนมันจะอยู่กับเราอีกไม่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ต้องลุยปิด
โดยปิดนะ
โอเคตามนั้นเลยค่ะ
ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
สนใจก็ยังสงสัยยังไงก็ติดต่อกลับมาได้
ติดต่อกันมาได้นะครับเดี๋ยวอัปเดตดูอัปเดตให้ดู เดี๋ยวถ้าอยากจะซื้อมาใช้บ้างสั่งเราได้ละ มัดละ10ผืน มัดละ400มัดละ400นะครับ ใครสนใจก็สั่งได้เลยสั่งได้เลยสวยๆแบบนี้ นี่นะครับสมบูรณ์หมดนะอย่างนี้นะครับทุกท่าน สวยงาม สวยงามนะครับสวยงาม แต่ยอดดีนะครับ เดี๋ยวผมดูคำถามมีขึ้นถามอะไรบ้างไหม ลำพูนปลูกได้ไหมครับพี่ปลูกได้ครับถ้าคุณตั้มเป็นพื้นที่ น้ำจืด ปลูกได้อยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องความหนาหรืออุณหภูมิมันมีฮอร์โมนป้องกันนะ สามารถคุยได้ครับ พื้นที่ภาคเหนือลูกค้าผมเยอะมากนะ พื้นที่ภาคเหนือลูกค้าผมเยอะมากที่ออกลูกแล้วด้วยนะ หลายท่านที่ออกลูกแล้วไปก็มีหลายท่านนะครับ ให้ดูแบบนี้
ปีมาขนาดนี้
มีคำถามอีกไหม ต้นคู่ ก็1 เมตรครับ1 เมตรผมตอบคุณ สายดิดใช่ไหมครับนี่1 เมตร นะครับ ก็เดี๋ยวคุมใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลืออีกนิดเดียวนะครับเหลืออีกนิดเดียว ก็เดี๋ยวจะไปเข้างานแปลงสาธิตที่2อีกนะครับ ตอนนี้ก็คุมเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างครับสองท่าน วันนี้ ชิวๆนะ มันแค่นี้เองใช่ไหม แล้วก็เอาหินทับไว้นะเอาหินทับไว้
กันลมฟิวค่ะ
กันลมนิดนึง กันลมนิดนึงนะ สวยๆเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว เอามาไปเอามาอีกใช่ไหมเนี่ย
แต่เอามา
โกดังเราเก็บอยู่โน่นนะครับเป็นที่สร้างอยู่เดี๋ยวทีมงานไปขนอยู่ นี่ก็เปิดน้ำอยู่ เปิดน้ำแล้วนะปูดปูดปูดนิดนึง ก็อัปเดตให้ดูจริงครับสวยๆนะก็ แปลงนี้ปลูกครบได้1 ปี 1 ปีแล้ว เป็นกิ่งข้างทั้งหมด เป็นทรงกิ่งข้างทั้งหมดตอนนี้หมุนเข้ากระโดงหมดแล้วอย่างที่เราเคยบอกเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับว่าปลูกไปสักปีหนึ่งเดี๋ยวมันจะเข้ากระโดง นี่คือตัวอย่างนะครับปลูกไปสักปีเดี๋ยวเข้ากระโดงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็น เกษตรกรทางตะวันออกหรือทางจันทร์ที่ผมรู้จักที่เป็นแปลงใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเน้นกิ่งข้าง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นกิ่งข้างนะครับเพราะว่า ข้อดีของกิ่งข้างที่เวลาเราปลูกจำนวนมากๆเลยนะครับ คือมันไม่ดื้อ ปลูกหนึ่งในว่าปลูก1,000 ต้น ถ้าครบเวลาครบอายุเขา 1,000 ต้นก็ออก 1,000 ต้นเลยนะครับลูก มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ดื้อนะครับกระโดงยังดื้อบ้างคือเล่นกระโดงเล่นหมอนได้นะครับต้องมองตรงถ้ากระโดงเล่นหมอนได้คือมันโฉบสารช่วยได้ แต่ถ้าไปเล่นทุเรียนพันธุ์โบราณเล่นกระโดงเล่นก้านยาวกระโดงเงี้ยก็จะดื้อมากนิดนึงเพราะว่าก้านยาวเราเฉลี่ยการปลูกก็อยู่ที่ประมาณ7 ปีออกลูกว่าจะกิ่งข้างนะ ถ้าไปโดนต้นดื้อก็เฉียดไปเลยครับ8 ปี9 ปี10 ปีไปพูดถึงก้านยาวนะเพราะฉะนั้นก้านยาวผมก็จะเชียร์เพื่อนสมาชิกทุกท่านเล่นกับกิ่งข้าง แต่ถ้าหมอนทอง เล่นได้ทั้งข้างทั้งกระโดงนะครับเพราะเป็นกลุ่มไม้เนื้ออ่อน เป็นกลุ่มไม้เนื้ออ่อนนะครับโตไวนะครับ แต่ถ้า คนที่ปลูกเยอะๆจริงๆส่วนใหญ่จะเน้นกิ่งข้าง เพราะว่าการปลูกเยอะๆแล้วคุณจะต้องไปโฉบสาร ต้องทำหลายๆอย่างมันเยอะมากนะครับต้นทุนมันสูง เพราะกิ่งข้างมันออกแน่นอนอยู่แล้วไงก็เล่นกิ่งข้างเพราะสุดท้าย มันก็เข้ากระโดงอย่างเงี้ยหมดทุกท่านจะเห็นว่าเป็นกระโดงหมดเลยนี่คือกิ่งข้างทั้งหมดเลยนะนี่เข้ากระโดงหมดแล้วนะ ปลูกปีหนึ่ง แล้วเวลาเป็นกระโดงเขาจะเป็นกระโดงพุ่มกว้างพุ่มใหญ่นะครับทรงเขาจะกว้างกว่ากระโดงเฉยๆโดยเฉยสังเกตว่าคุณดูไกลๆว่า อย่างเงี้ยนะเป็นกระโดงของเพื่อนสมาชิกข้างๆเราเป็นกระโดงอย่างนี้เนาะ แต่ถ้ากิ่งข้างเข้ากระโดงเมื่อไหร่นะ อย่างนี้เลยครับกว้างอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้เท่านี้นะมาอย่างนี้เลย กว้างมาก กว้างมากแล้วการแต่งกิ่งจะน้อย แต่งกิ่งน้อยนะครับเพราะกิ่งประธานหลักเขามีชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ ก็วันนี้อัปเดตทุกท่านดูนี่กระสอบมาอีกแล้วอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวคงไม่จบ ใครที่สนใจ ใครสนใจเทคนิค ต้องบอกว่าทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นเทคนิคนี้ นะคุณท่านหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเทคนิคนี้ แล้วไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่คือแปลงสาธิตที่2แล้วในหลายๆแปลงเราจะทำอย่างนี้ให้ดูนะครับเราจะทำอย่างนี้ให้ดู ก็จริงๆเรามีคำตอบให้ทุกท่านอยู่แล้วว่าเพราะอะไรเพื่ออะไรแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเริ่ม อยากทำตามเหมือนเราเลยแล้ว คุณอยากหากระสอบไม่ได้หรืออยากจะซื้อกับเราก็ ขายอย่างเงี้ยครับมัด ขายอย่างเงี้ยนะครับ มี10อัน มัดละ400มัดละ400นะครับเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะเราผลิตเองไม่เป็นนะครับ กระสอบเนี่ย <laughs> เราก็ซื้อมาแต่เราก็ขายให้นะครับ ขายให้ก็มัดละ400นะครับมี10ผืนมี10ผืนนะครับก็ตัดแข็งเรียบร้อยก็คุ้ม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะผมให้ทุกท่านดูชัดๆอย่างนี้แหละ มันโตแล้วและผมพูดเลยนะครับว่า ปลูกสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สังเกตได้เลยนะครับว่า แทบทุกต้นใช้คำว่า 99% ดีกว่า 99% ดีกว่ารอดทุกต้น ใช้ยาตามเทคนิคเรา รดน้ำตามที่เราบอก ใช้ยาตามเทคนิคเราใส่ปุ๋ยตามเทคนิคเราที่เราบอก จะได้เอาพุตแบบนี้ครับจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ และนี่คือผลลัพธ์ต่อไปที่เรากำลังทำคือคุมโคนเพราะมันออกพรรษาแล้ว มันกำลังจะเข้าหน้าแล้งแล้ว ฝนตกทุกวันนี้มันเป็นพายุนะครับไม่ใช่หน้ามันละเพราะฉะนั้น คุณจะต้องเตรียมตัวละ เราลุงหมูต้นไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวครับ อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีย้ำนะครับจังหวัดจันทบุรี อำเภอแก่งแมวเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดระยองนะครับ อยู่ฝั่งติดระยอง ถ้าสนใจสั่งซื้อหรือว่ามาเที่ยวซื้อต้นพันธุ์กับเราได้ที่นี่เราขายแต่พันธุ์แท้นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกแบบนี้นี่คือตัวอย่างที่เราปลูกให้ทุกท่านดู ของจริง ไม่ต้องมีน้ำลายมากครับนี่คือของจริง นี่คือแปลงสาธิตที่2แปลงสาธิต3มีแล้วและกำลังขึ้นแปลงสาธิตที่4แบบปลูกต้นใหญ่จริงๆเพราะฉะนั้น แปลงสาธิตทุกตัวของเรามันเป็นแทนคำตอบที่เราเคยบอกลูกค้าทุกท่าน เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้สวัสดีครับ